สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ ตัวนี้นะคะน้ำส้มมีเสื้อนะคะที่จะบอกว่าลายโดดเด่นมากนะคะเห็นลายแล้วแบบ รู้สึกสดใสมากทำไมน้องไม่มาตอน summer นะคะอะไรแบบนี้สดใสทั้ง4สีเลยนะคะวันนี้มี4สีนะคะตัวนี้เป็นเนื้อผ้า ฝ้ายปักฉลุนะคะเป็นฝ้ายแล้วก็มีงานปักฉลุเข้าไปด้วยจะบอกว่าปักฉลุงวดนี้ทั้งตัวค่ะแม่ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังทั้งตัวเลยด้านหน้าเดี๋ยวหมุนด้านดูก่อนนะคะอันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านนี้คือด้านหลังนะคะและที่สำคัญคือใครชอบตัวยาวนะคะใครชอบเสื้อตัวยาวรุ่นนี้มาแล้วนะคะยาวสะใจเลยกูนี่คุมสะโพกเลยค่ะตัวนี้ยาว27นิ้วค่ะคุมสะโพกเลยนะคะตัวนี้บอกก่อนว่าเป็น free size นะคะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะปักฉลุเป็น free size อก44สะโพก46ความยาว27นิ้วค่ะความยาวแขนนะคะตัวนี้ของส้มใส่เนี่ยไหล่มันจะตกนิดนึงนะคะความยาวแขนจริงๆมันจะอยู่ประมาณนี้ประมาณ4ส่วนนะคะถ้ามันเป็นไซส์ของคุณแม่ๆเนาะแต่น้ำส้มตัวเล็กกว่าเสื้อเยอะมากนะคะก็เลยจะดูไหล่ตกนิดนึงเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะตัวนี้นะคะจะบอกว่าคือ เขามากับความเป๊ะเนียบ ที่เพิ่มมากขึ้นจริงๆทุนมาแพงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยแต่น้ำส้มให้ราคาเท่าเดิมบอกก่อนเลย690 บาทเท่านั้น690 บาทรวมจัดส่งฟรีค่ะแม่ได้เสื้อที่แบบว่าลายโดดเด่นขนาดนี้สวยเด่นตัวนี้สวยเด่นมันจะมีรุ่นคล้ายๆนี้ที่ออกมาแล้วนะคะแล้วก็ขายดีมาก คืออันนั้นขายดีแต่ว่าปักยังไม่แน่นเท่านี้นะอันนี้คือปักแน่นอย่างที่ให้ดูแล้วคือทั้งหน้าและหลังจริงๆด้านหน้าแม่ด้านหลังดูค่ะทั้งหน้าและหลังเลยปักแน่นขนาดนี้ปักฉลุแน่นขนาดนี้แน่นอนราคา มาแรงนะคะตรงส่วนของคอค่ะแม่ขาตรงส่วนของคอจะเป็นเทปลูกไม้นะคะซึ่งตัวนี้เป็นเทปลูกไม้ที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวแม่ดูเขาจะเป็นเนื้อคอตตอนที่แน่นๆค่ะแล้วก็ลายเป็นแบบว่าลายหยักๆโค้งๆตรงนี้รับเพิ่มความอ่อนหวานให้กับช่วงคอกลมของเรานะคะตัวนี้นะคะตรงแผงตรงเนินอกตัวนี้จะเป็นลายดอกแบบว่าเป็นดอกเล็กๆเป็นดอกยิบๆนะคะรับกันกับตรงชายด้านล่างค่ะ รับกันกับตรงชายด้านล่างตัวนี้เป็นงานปักฉลุที่เป็นลายเดี๋ยวด้านบนกับด้านล่างรับกันตัวนี้จะมีความรู้สึกว่าเป็นแผงตรงช่วงเดินอกและข้างชายตรงด้านล่างซึ่งข้างหลังก็คือรับกันเลยนะคะไปอย่างนี้ทั้งด้านหลังเลยและตรงช่วงตัวกับช่วงแขนจะเป็นดอกไม้ดอกใหญ่นะคะลายชัดเจนแจ่มมากแจ่มว้าวสวยเด่นมาแต่ไกลอันนี้ใส่แล้วสดใสค่ะใส่แล้วสดใสแถมใส่สบายต่างหากตัวนี้ไม่มีซับในแต่ไม่โป๊นะคะเนี่ยค่ะคือในส่วนของตัวฉลุเขา ในส่วนของตัวฉลุเขาคือเขาจะไม่เห็น เขาจะไม่ได้ฉลุที่ค่อนข้างจะแบบว่าฉลุ ชัดมากแบบฉลุใหญ่มากจนเห็นนะคะคือจะไม่เห็นนะแม่เนี่ยค่ะแม่เห็นไหม คือจะไม่เห็นเนื้อที่แบบว่าดูทำให้ดูโป๊ขนาดนั้นเดี๋ยวอันนี้ให้ดูงานรอบคอก่อนงานรอบคอนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็รอบไปถึงด้านหลังเลยนะคะรับกันสวยงามมากตัวนี้จะเป็นแบบเคปลูกไม้เล็กๆน่ารักตัวนี้จะดูอ่อนหวานตัวลายเนี้ยอ่อนหวานดีนะคะด้านบนจะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้แบบแน่นๆเลยนะคะแบบแน่นๆด้านล่างจะเป็นดอกนี้น่ารักมากๆเลยนะคะดู น่ารักเนาะสีคือลายชัดดอกชัดสีชัดสวยเก๋ เลิศด้านหลังบอกแล้วว่าให้ทั้งตัวคือคุ้มมากๆนะคะสีเดี๋ยวยกสีก่อนสีใส่มาเปิดคลิปเป็นสีที่น้ำส้มชอบนะคะเป็นสีเขียวอ่อน นะคะสีที่2ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสีกลมจริงๆแล้วมันก็คือของจริงจะเป็นกลมแต่ว่า คือมันกลมเข้มจนเกือบจะดำเลยนะคะสีนี้เดี๋ยวต้องลองใส่ให้ดูว่ารับรองก็ชอบเพราะว่าทุกอันจะสีพื้นอ่ะเขาจะเป็นต่างกันที่สีพื้นแล้วก็ในส่วนของลายดอกจะเป็นสีขาวหมดนะคะเพราะฉะนั้นตัดกันปุ๊บมันจะเข้มสีสันรุ่นนี้สดใสหมด colorful หมดนะคะสีเขียวรุ่นนี้รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ690 บาทคุณแม่สนใจจำรหัสด้านบนซ้ายมือนี้มาแล้วสั่งสีนะคะสีแรกที่ใส่เปิดคลิปเป็นสีเขียวค่ะสีที่2เป็นสีกรมค่ะสีที่2เป็นสีกรมค่ะตัวนี้เริ่มมาแขนยาวแล้วนะคะเริ่มมาแขนยาวแบบว่าฤดูปลายฝนต้นหนาวอะไรแบบนี้นะคะเริ่มแขนยาวเริ่มแบบว่าคลุมๆแล้วนะคะเริ่มมาสี่ส่วนแล้วนะนี้ใช้ได้นะคะต่อไปสีที่2สีที่3จะเป็นสีฟ้าค่ะ จะเป็นสีฟ้าอมเทานะคะ คือมันจะเป็นเหมือนเจือเทาลงไปนิดนึงจะไม่ใช่ฟ้าแบบฟ้าสว่างสดใสแต่รับรองว่าเดี๋ยวน้ำส้มใส่ให้ดูจะต้องชอบแม่ดูลายคือแบบไม่ต้องให้จ้องเลยคือสวยมากลายสวยมากตามนี้นะคะสีสุดท้ายเป็นสีที่หลายๆคนแบบว่าไม่คิดว่าจะชอบสีประมาณนี้แต่ว่าขายดีแน่ๆคือสีส้มตัวนี้จะเป็นสีส้มเลยสีส้มสดใส สีตามนี้นะคะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีที่2 3 4ให้ดูค่ะแล้วก็ตัดสินใจกันว่าชอบสีไหนดีนะคะตัวละ690 บาทค่ะ สีที่2นะคะสีกรมค่ะสีกรมท่านะคะที่เป็นกลมจริงๆไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นเป็นกลมหรือดำนะคะแต่ของจริงเป็นสีกลมนะคะกลมจนเกือบจะดำเลยนะคะสีนี้แน่นอนใส่แล้วดูผอมค่ะใส่แล้วดูงานแพงใส่แล้วใครที่แบบไม่ชอบสีแป๊ดแบบ สีเขียวอ่อน สีส้ม <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ มากลมกับฟ้าค่ะแม่ มากลมกับฟ้าเป็นสี standard ที่ใส่ได้แบบเรื่อยๆ หยิบได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ match ได้ง่ายๆกับทุกกางเกงทุกเฉดสีเลยนะคะ จะว่าไปเฉดนี้นะคะ สีสวย สีสวย อันนี้ก็สวย คือจริงๆแล้วสีคนละสไตล์กันหมดเลย แล้วก็สวยกันหมดเลย พยายามที่จะเอามาให้หลากหลายนะคะ เผื่อแบบว่ามันจะมีบางคนที่แบบวันนี้ฉัน อยากได้สีส้ม วันนี้ฉันอยากได้สีกรม วันนี้ฉันอยากเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แนะนำค่ะ สีส้มนะคะ สีส้มสดใสมากๆเลย เหมาะกับใครที่กำลังถ้าคิดจะไปเที่ยวนะคะ แบบต้องการความถ่ายรูปเด่นนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์สีส้มสดใสมากๆนะคะ พี่ที่โรงงานบอกว่าชอบสีนี้ที่สุดค่ะนางส้ม ตอนแรกนางส้มก็คิดว่ามันแรงไปไหมอะแต่ว่าไปๆมาๆคือแบบมันก็ต้องมีบ้างแหละนะพี่เนาะบอกว่าคนที่ชอบสีส้ม สีส้มแบบสีสดๆ ทุกครั้งที่เอาสีแซลมอนมา สีแซลมอนจะเป็นสีที่ขายดีมากนะคะ แต่ว่าสีนี้ต้องบอกว่าเข้มกว่าแซลมอนนิดนึง มันจะสดใสกว่านะคะ ถ่ายรูปรับรองว่าเด่นแน่นอน ถ้าใครไม่ติดนะคะ สีนี้สวยค่ะ สีส้มนะคะ ไปดูสีสุดท้าย สีสุดท้ายสีที่4นะคะ สียืนพื้นเลยนะคะ เป็นสีที่แบบว่าเรียบร้อยที่สุดเรียบร้อยแบบว่าสุภาพเรียบร้อย ดูสบายตา ดูสะอาดตา ถ้าใครที่แบบว่าไม่รู้จะรับสีไหนดี แต่ว่าชอบรุ่นนี้ชอบแบบว่าคือชอบแล้วล่ะ แต่ว่าตัดสินใจสีไม่ได้ก็เชียร์สีนี้นะคะกับสีกลม <laughs> ความจริงก็ทำทุกสีเท่าๆกันนะคะ ก็คือคิดว่าน่าจะมีคน หลากหลายที่ชอบแบบสีโทนนี้นะคะ ซึ่งส้มเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบสีสดใสแน่นอนว่าถ้าให้ส้มเลือกชอบสีเขียวที่สุดนะคะ สีนี้เป็นสีที่สบายตาที่สุดนะคะ เป็นสีที่ใส่ง่ายที่สุดนะคะ ใส่กับกระโปรงกางเกงขาว กางเกงดำ ใส่กับอะไรที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สบายตาที่สุดด้วยนะคะ คือมีความชอบแบบว่าอีตรงเทปลูกไม้ลายนี้มาก คือมันจะให้ความรู้สึกที่ดูไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป คือถ้ามันเยอะมันจะไปแข่งกับพวกลายข้างล่างตัวนี้ แล้วมันก็จะยิ่งแบบยิ่งแข่งกันเยอะเข้าไปใหญ่ มันก็แต่ว่าเขามีความแบบให้มาแบบกำลังดี ต้องพูดว่ากำลังดี คือไม่เยอะไปไม่น้อยไป คือถ้าน้อยๆก็คือแบบล้นๆไปเลย มันก็จะไม่สวยใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือแบบให้มาคือสวยอะน้องส้มชอบมากเลยเทปลูกไม้ลายเนี่ย มันกำลังดีกับมันไม่เยอะไปไม่น้อยไปกับทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันดูเข้ากันหมดเลยนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆเลยสีคือแบบ อ๋อแต่มีเรื่องที่ต้องเตือน คือเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายแล้วสีค่อนข้างสด น้ำแรกรับรอง น่าจะ confirm ได้เลย 100% ว่าสีตก ขอเตือนเลยตอนนี้นะคะดอกจันตัวแดงๆ5ดอก10ดอกเลยว่าแยกซักนะคะน้ำแรกแยกซักจากเพื่อนเขาก่อนนะจากตัวอื่นๆก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าน้ำสีนะสีจะตกแน่นอนนะคะ สีจะตกแน่นอนนะคะกรุณาแยกซักก่อนเขามีวิธีการบอกมาว่าให้แช่น้ำเกลือเนาะ <laughs> ใช่ไหมเอ่ยนะคะเหมือนแม่จะเคยบอกมาว่าแบบว่าแยกแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วก็แบบแยกซักนะคะน้ำแรกนะคะสีจะตกนะคะก็ลองดูนะคะอย่าไปซักรวมนะคะครั้งแรกครั้งเดียวขอร้องล่ะนะคะไม่อย่างนั้นสีจะตกใส่เสื้อตัวอื่นๆแล้วเสื้อตัวอื่นๆก็จะกลายเป็นเสื้อสีนี้ทั้ง นั่นเลย ทั้งเครื่องซักผ้าเลยนะคะ <laughs> ไม่เอานะคะไม่ดีนะต้องทำมาแล้วแบบ ไม่ดีนะคะ ค่ะแม่ขาทวนไซส์นะคะไซส์ตัวนี้มีไซส์เดียวเป็น free size นะคะอก 44 สะโพก 46 ความยาว 27 แขนความยาวประมาณ 4 ส่วนนะคะ คือเหนือข้อมือขึ้นมานิดนึงนะคะตัวนี้เป็นแบบสวมหัวค่ะไม่มีกระดุมหลังนะคะสวมใส่สะดวกสบายค่ะเพราะว่าตัวใหญ่ไซส์เสื้อ 44 อกจริงขอไม่เกิน 42 นะคะ 43 กลัวจะตึงกลัวจะฟิตไปเพราะว่าตัวนี้บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ผ่าข้างให้นะคะเวลาใส่เนี่ยแบบว่าถ้ามันฟิตพอดีพอดีเนี่ยอาจจะใส่สวมดึงเข้ามาลำบากนิดนึงก็ขออกจริงอกจริงๆ 42 ประมาณนั้นไม่ควรเกินนี้นะคะนอกนั้นต่ำลงมากว่านั้นใส่ได้หมดค่ะใส่ได้หมดเพราะว่าตัวนี้เป็นทรง free size อย่างถ้าเกิดว่าน้ำส้มในอก 33 จะใส่ก็ใส่ได้ยังใส่ได้เลยนะคะยังสวยเลยนะคะก็คือแบบมันก็จะเป็นดูลุคแบบว่าดูเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆแทนนะคะก็คือ มันไม่จำเป็นต้องแบบ เข้ารูปพอดีนะคะตัวนี้ไม่ใช่เสื้อลูกไม้เนาะมันจะต้องมันไม่จำเป็นต้องเข้ารูปนะคะก็ตัวนี้690 บาทรหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ โทรมาหรือว่าถ้า add ไลน์มาได้คือดีที่สุดเลยนะคะออเดอร์จะไม่ตกหล่นที่สุดแล้วนะคะนอกนั้นคือยังไงการรับโทรศัพท์อ่ะมันเป็นแบบว่าเป็นคนรับมันก็จะต้องมีการ error มีการผิดพลาดกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นไลน์มาจะดีที่สุดนะคะขึ้นไลน์ Official ของร้านไว้ให้แล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะคลิปนี้ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะคือชอบจริงๆสีมันแบบโดดเด่นมากแล้วเคยจำได้ว่าเคยทำลายนี้มาแล้วขายดีมากก็เลยคิดว่าอันเนี้ยก็น่าจะปังปุริเย่ไม่แพ้กันเพราะว่าดอกเต็มแน่นทั้งตัวทั้งหน้าและหลังเลยสวยในราคาเท่าเดิม690ให้690เท่าเดิมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ